สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมออฟพิรพัฒน์นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายของ ฟอร์ด สหชัยสาขามิตรภาพแล้วก็
ครับผมผมยาสุริยานกพุ่มนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ประจำสาขามิตรภาพเช่นกันครับผม
ครับผมวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับผมมารับชมเป็นรถเอเวอเรสต์นะครับผมเป็นรุ่นไหนครับพี่ยา
เป็นรุ่นเทนนะครับตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
ครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับผมตัวรถแล้วก็จุดเด่นต่างๆของตัวรถว่าตัวนี้เขามีอะไรพิเศษบ้างนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผม เริ่มจากกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้ดีไซน์เป็นรังผึ้งนะครับขนาดใหญ่เพื่อระบายอากาศได้อย่างดีนะครับโดดเด่นด้วยตัวอักษรนูนนะครับ สัญลักษณ์เอเวอเรสต์นะครับเพื่อบ่งบอกถึงรุ่นรถนะครับที่คุณลูกค้าได้จับจองและใช้นะครับต่อมาไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเพื่อความสว่างในยามค่ำคืนนะครับ ลงมาที่ด้านล่างนะครับยางเป็นยางขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมแม็กสี two-tone นะครับเพื่อความหรูหราดูมีสไตล์นะครับผม ด้านข้างมีการดีไซน์ชุดราวหลังคา และมือจับนะครับให้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับเพื่อความหรูหราและดุดันนะครับผมต่อมาช่วงล่างด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นแบบคอยสปริงพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับเสริมความมั่นใจในการขับขี่ด้วยวัดลิงก์อีกนะครับผมทำให้รถเนี่ยมีเสถียรภาพในการทรงตัวมากขึ้นนะครับผม มาถึงห้องสัมภาระท้ายนะครับพื้นที่ห้องสัมภาระท้ายนะครับมีขนาดพื้นที่ในการบรรทุกเยอะนะครับผมสามารถบรรทุกสิ่งของขนาดใหญ่ได้ตัวเบาะสามารถปรับพับเรียบได้นะครับผมลดเสียงในการเดินทางนะครับการใช้งานสะดวกสบายนะครับง่ายๆในตอนที่สามแค่ยกขึ้นแค่นี้ ก็สามารถนั่งโดยสารได้แล้วนะครับผมด้านหลังตัวนี้ถึงเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เรามีเซ็นเซอร์กะระยะให้สี่จุดพร้อมกับกล้องบันทึกด้านหลังนะครับผมเมื่อขณะที่คุณลูกค้าขับรถเข้าเกียร์ถอยสามารถมองผ่านกล้องนี้ได้แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะให้ได้ด้วยห้องโดยสารผู้โดยสารสำหรับตอนที่สองนะครับหรูหราสะดวกสบายสามารถที่จะปรับเอนตัวเบาะได้นะครับจุดเด่นของเรา นะครับตรงนี้สามารถปรับเลื่อนเดินหน้าและถอยหลังได้สำหรับ ผู้โดยสารที่มีร่างกายขนาดใหญ่หรือตัวเล็กสามารถปรับให้เข้ากับสรีระ ของผู้โดยสารนั้นๆได้นะครับผม ส่วนช่องแอร์นะครับตัวนี้เรามีช่องแอร์อยู่ทางด้านบนอยู่แล้วนะครับ สามารถปรับ อุณหภูมิแอร์จากแถวตอนที่สองนะครับคอนโซลกลางได้เลย นะฮะมาถึงในตอนฝั่งคนขับนะครับตอนฝั่งคนขับนะครับโดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งเราให้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัดแรงสั่นสะท้านการเปลี่ยนทิศทางการหักเลี้ยวนะครับมั่นใจและเบาสบายนะครับ ต่อมาสำหรับชุด Entertainment ตรงนี้นะครับหน้าจอ Entertainment ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Sync สามนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับผมสามารถสั่งการด้วยเสียงแบบภาษาไทยได้นะครับรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับความปลอดภัยของเราให้ถุงลมนิรภัยถึง เจ็ด ใบนะครับในขณะที่รถรุ่นเริ่มต้นยี่ห้ออื่นจะให้แค่ สอง ใบเท่านั้นนะครับตัวนี้ให้มาถึง เจ็ด ใบเลยเพื่อความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผมเรามีระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวภายในห้องโดยสารเพื่อเตือนให้คุณลูกค้า ไม่พลาดในสิ่งที่คุณลูกค้าลืมนะครับผม ครับผมเป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับออปชั่นของรถคันนี้นะครับ มีความน่าสนใจมีความน่าจับจองมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปฟังแคมเปญอีกทีจากทางที่ปรึกษาการขายของเรานะครับคุณออฟเชิญครับผม
ครับผมสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมของรถ Everest ตอนนี้นะครับผมมีทั้งส่วนลดนะครับผมของแถมนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่ เราอยากนำเสนอเลยนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมเริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับผม
โหสุดยอดเลยครับ
ครับผมถือว่าน้อยมากนะครับผมอันนี้ก็คือใกล้เคียงกับรถกระบะธรรมดาเลย่นะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถ
ครับผม ใช
ทัก Line นะครับผมหรือว่าทักแชทเข้ามาถามนะครับผมโปรโมชั่นพิเศษตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดให้กับลูกค้าได้ทราบนะครับผมโดยตรงเลยถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กับพวกเราด้วยแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปต่อไปอะไรยังไงนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมเราจะมีสิ่งดีๆมานำเสนอกับทุกท่านแน่นอนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเรื่อง
ครับผม
ฟอร์ด ต้องยกให้เราดูแล
เลือกฟอร์ดเลือกสหชัยครับผม